ลงลงสะพานหน้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บานาฮิลนะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับกำลังจะขึ้นกระเช้าไปที่ หมู่บ้านฝรั่งเศสนะฮะ
มันจะมีคนถ่ายรูปเราอยู่
เดี๋ยวถ่ายก่อนกันไหม
พูดไทยได้สี่คำเลยพี่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดขึ้นกระเช้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็รู้สึกตื่นเต้นเลยทีเดียวฮะ
เพราะว่าเป็นอ่าจะเป็นกระเช้าสายเดี่ยวยาวที่สุดในโลกแต่ แต่ว่ามันจะตู้มันจะเล็ก
โอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้โห
กระเช้าในทั้งหมดก็จะมีห้าห้าสายครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือของเราเขากำลังทำยังไม่เสร็จนะฮะ
โอ้สูงมากเลยครับ
ยืนได้ไหมฮะยืนได้ไหม
ได้ครับได้ครับปกติครับ
มันไม่โยกไม่ไม่อะไรนี้นะครับ
โคตรสูงครับท่านผู้ชม
สูงมากครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขึ้นไปถึงในยอดเขาก็ สองพัน กว่าเมตรนะครับ
ขา
อ่าแล้วก็คือว่ากระเช้าในยาวหกกิโลกว่านะครับ
โอ้หกกิโลเลยเหรอ
ใช่ครับหกกิโลกว่าเลยครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะขึ้นไปแล้วนะฮะตรงๆขึ้นกับสายกระเช้าเลยครับ เฮ้ยมันปกตินะครับ
ไหนครับสะพาน
สะพานมือตรงๆอยู่ตรง ตรงกระเช้าเรามองตรงไปเลยครับ
อ๋ออ๋อ อันที่มันอันนั้นมันวิ่งไหมครับเนี่ย
อ่าบางสายนะครับไม่วิ่งนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นกระเช้ามา
นั่งกระเช้ามาตื่นเต้นมากเลยครับ
ถึงบานาฮิล
ประสบการณ์ครั้งแรกครับ
ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตื่นเต้นมาก
ครับ ตื่นเต้นและเสียวมาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานมือแล้วนะครับ ที่ที่ที่ยังก็บานาน่าฮิล
บาน่าฮิล
<laughs> เราอยู่ที่บานาน่าฮิลแล้วนะครับเขาเรียกว่าสะพานมือนะฮะ คนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมดูครับ
ถ่ายหรือยัง อ๋อ โอ้ยลอย